ต้นข้าวจ๋า ไหน โอ้ ไหนพี่หวาย หวายไปไหน หวายไปไหนลูก น้องหวายไปไหน ยอดไปแล้ว ยอดไปไหนยอดอ่ะ ยอดไปนู้นแล้วเหรอ ไปนู้น ไปบ้านย่า ยอดไปบ้านย่า ยอดไปบ้านย่า ยอดไปไหน ไปบ้านย่า หนูไปไหมลูก ไปไหม โอ้ย เจ็บ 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 อย่าทำพ่อเจ็บ <laughs> อ่ะ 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 เจ็บ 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 อย่าทำพ่อ ไหน นู้นน่ะ ไปนู้นน่ะ รอดุลก่อน ฮะ